ก็ไม่รู้ว่าเขาชวนไปแล้วเขาก็ชวนไปที่บ้านค่ะ
ครับ ไปแล้วก็ทำไงก่อนที่ว่าเขาจะที่เขาจะมาร่วม ร่วมด้วย เชิญไปที่บ้านแล้ววันนั้นได้ลาแม่ไหมบอกแม่ไหม
ไม่ค่ะ
ไปไปงานปิกนิกใช่ไหมงานวันเกิดเรื่องงานอะไรของเขาหรือว่าของเรา
ค่ะ ของเขาค่ะ
ของเขาไปงานวันเกิด แล้วก็ทำกี่ครั้งครั้งเดียว
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมีอีกไหม
ไม่ค่ะ
ครั้งเดียวเลยติดเลย
ค่ะ
อืม พอติดแล้วนี่ใครตัดสินใจมาเองหรือว่าพ่อแม่พามา
ก็ไปพบแพทย์ก่อนค่ะแพทย์
พบแพทย์ตอนนั้นตั้งครรภ์ได้กี่เดือนแล้ว
ได้ สองเดือน
สองเดือน
ค่ะ
น้องบีนามสมมุติอายุ สิบห้า ปี เป็นนักเรียนในสถานศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น เล่าถึงที่มาของการตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ เนื่องจากเธอพลาด คิดว่าการมีเพศสัมพันธ์เพียงแค่ครั้งเดียว คงไม่ส่งผลให้เธอตั้งครรภ์ แต่วันนี้เธอเพิ่งรู้ตัวว่าเธอคิดผิด และถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เธอคงไม่ไปงานวันเกิดของแฟนเธอ ซึ่งจะส่งผลให้เธอไม่ตั้งท้อง และไม่ต้องยุติการตั้งครรภ์ในวันนี้ น้องบีเล่าให้ฟังว่าแฟนของเธอชวนเธอไปงานวันเกิดที่บ้านของเขา และหว่านล้อมให้เธอมีเพศสัมพันธ์ด้วย ถึงเธอจะปฏิเสธแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะเธอและเขาอยู่ลำพังสองคนในห้องของเขา จึงทำให้แม่ของเธอต้องพาเธอมาปรึกษาแพทย์ที่คลินิกเพื่อนใจวัยรุ่น และคลินิกทางเลือก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ หก ขอนแก่น เพื่อหาทางออกของปัญหานี้
เด็กสิบห้าปี ท้องนี่เนาะ เขาบอกว่า ลุงหมอถามว่า เออหนูนี่เต็มใจไหมที่จะมีเพศสัมพันธ์เขาว่าไม่เต็มใจ อ่าแล้วหนูมีอ่ามีเพศสัมพันธ์กับใคร ก็แฟนนั่นแหละอ้าวแฟนหนูอายุเท่าไหร่สิบหกเขาอายุสิบห้าใช่ไหม อ่าแล้วหนูไปกับเขานี่ทำไมไปเขาเขาชวนไป เขาชวนไปบ้าน อ่าแต่ครั้งแรกหนูแต่ครั้งแรกหนูหนูหนูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องครั้งแรกมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ครั้งแรกมีเพศสัมพันธ์แบบว่า เออคล้ายๆว่าไม่รู้ตัวมาอันนั้นน่ะ คือ อ่า ไม่รู้ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ทีนี้ครั้งที่สองครั้งที่สองเขาชวนไปบ้าน ลุงหมอแปลกใจว่าเอาเขาชวนหนูไปบ้านนี่หนูคิดไหมว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ค่ะ เออเนาะแต่แม่นั่งข้างๆว่าฉันสอนเธอตลอดเวลา <laughs> แม่ฉันสอนเธอตลอดเวลาเลยใช่ไหม อ่าแล้วลุงหมอก็ถามต่อว่าเออหนูเขาชวนหนูไปที่บ้านเขาใช่ไหมใช่ค่ะ แล้วหนูไม่รู้เลยใช่ไหมว่าจะมีอะไรหนูไม่รู้แต่หนูก็ไปแล้วไปแล้วทำไมหนูยอมมีเพศสัมพันธ์ เขาก็ บังคับหนูค่ะ เขาบังคับหนูแล้วบอกไหมแล้วหนูบอกไหมว่าหนูไม่ต้องการหนูก็บอกเขาค่ะ แต่เขาบังคับ
อาจารย์นายแพทย์เรืองศักดิ์สิริกาญจนกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ หก ขอนแก่น บอกว่ากรณีของน้องบีที่มาปรึกษาเพื่อหาทางออกของปัญหาดังกล่าว น้องบีมีอาการซึมเศร้ามาก อยู่ในภาวะเครียดและอยากฆ่าตัวตาย ทางออกที่จะช่วยแม่วัยใสคนนี้ได้ จึงมีเพียงวิธีเดียว คือการยุติการตั้งครรภ์ ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ระบุไว้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามศูนย์ห้า คือยกเว้น เป็นท้องที่มีผลมาจากการถูกข่มขืน หรือการท้องนั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตของผู้หญิงที่ท้องเอง น้องบีจึงยุติการตั้งครรภ์ในวันถัดมา หลังจากที่มาพบแพทย์ แต่ปัญหานี้เหมือนจะพบทางออกและยุติแล้ว แต่ได้สร้างรอยแผลทางใจให้แก่น้องบี ซึ่งเป็นวัยรุ่น และแม่ของน้องบี ซึ่งได้รับความบอบช้ำทางจิตใจไม่แพ้กัน หลังจากที่แม่น้องบีทราบเหตุการณ์ดังกล่าว แม่ของน้องบีพาน้องบีไปพบพ่อแม่ของฝ่ายชาย แต่พ่อแม่ของฝ่ายชายกลับปฏิเสธไม่รับผิดชอบ พร้อมฝ่ายชายขอยุติความสัมพันธ์กับลูกสาวของตน
ตอน มันก็เสียใจเนาะจ้า แต่ว่าในเมื่อ ทางครอบครัวก็ลำบาก พ่อก็บ่แข็งแรงปานใด ก็ทำงานก็ ตัดอ้อยส่งลูกเรียน ก็เลยว่าคันว่ารับภาระมาผู้ชายเขาก็เขาก็ปฏิเสธ เขาบ่รับ ก็เลยว่าคันเอาไปข้างหน้าก็สิเป็นภาระ พ่อก็บ่แข็งแรง แม่ก็ได้หาลูกเงินให้ลูก ก็เลยตัดสินใจมาจั่งซี้ล่ะจ้า พ่อแม่บางคนเพิ่นก็ อาจสิคิด ดีไปกว่าฉันก็ได้จ้า แต่ว่าฉัน คือฉัน สิหาส่งให้ไปบ่ได้อีกแหมจ้า คันมีภาระหลายหลายมา อาจสิเฮ็ดให้ลูกเครียด เพราะว่าลูกก็ว่าอยากเรียน แต่ว่าพลาดแล้วก็ขอโอกาสแหน่ แม่ก็เลยให้โอกาสลูกนี่ล่ะจ้า
จ้ะ แล้วหลังจากนั้นมีการต่อว่าลูกบ่ หรือว่าให้กำลังใจ
ก็บ่ได้ว่าจ้า มีตั้งแต่ว่าคันพลาดมาแล้วก็อย่าทำตัวจั่งซี้อีก เปลี่ยนนิสัยเจ้าของใหม่ เพิ่นก็ว่าจ้า สิเฮ็ดตัวใหม่ สิเฮ็ดให้พ่อแม่บ่เสียใจอีก เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะจ้า ก็อยากเตือน ลูก ที่พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นก็รักกันทุกคน บ่มีพ่อแม่ผู้ใดที่สิบ่รักลูก ก็อยากให้ เยาวชนทั้งหลายนี่เห็นใจพ่อกับแม่แหน่เด้อ อย่าทำตัวบ่ดี พ่อแม่เลี้ยงมาก็รัก บ่อยากให้ลูกเป็นจั่งซี้ คือมันเกิดเรื่องจั่งซี้ขึ้นมามันก็เป็นภาระเทิงครอบครัวเทิงสังคม ก็อยากให้ คิดให้ดี อันใดสิหลีกเลี่ยงไปได้ก็คืออย่าไปนำผู้ชายก็เจ้าของก็อย่าไปใจง่าย ให้รักษาตัวเจ้าของนำผู้เป็นผู้หญิง ผู้ชายก็อย่าสิรังแกผู้หญิงคักหลาย ก็ถนอมน้ำใจกันนำแหน่ นี่ล่ะจ้า ก็ขอฝากเตือนไว้
กรณีของน้องบีไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่กรณีเดียว เพราะตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคุณแม่วัยใสที่ต้องยุติการตั้งครรภ์แบบกรณีของน้องบี ในพื้นที่ เก้า จังหวัดในภาคอีสานตอนบนแล้ว ยี่สิบเอ็ด ราย พิรพัฒน์รัตนพงษ์ธราถ่ายภาพ สิกิตรีเกิดมงคล ทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน